สวัสดีครับผมอัดนะครับอายุ 27 ปีครับปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการครูครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากแต่ว่าเป็นคนที่เหงื่อเยอะก็ทำให้จุดซ่อนเร้นตรงนั้นเนี่ยมีกลิ่นและรู้สึกว่าไม่สะอาดเหนียวเหนอะหนะครับส่งผลค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยบางครั้งเราจะต้องไปพบเจอกับผู้คนหรือว่าบางครั้งเราต้องนัดกินข้าวกับแฟนอย่างเงี้ยครับก็ทำให้แฟนเนี่ยทักเราเลยว่าตรงนั้นมีกลิ่นหรือเปล่ายิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียความมั่นใจไปมากๆเลยครับพอดีว่าได้รู้จักจากพี่ที่ฟิตเนสเขาแนะนำมาครับว่าโฟมตัวนี้เหมาะกับเรามากคือมันจะช่วยลดอาการคันลดอาการเชื้อราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสะอาดและมีความมั่นใจมากขึ้นครับหลังจากที่ผมได้ลองใช้ไปสัปดาห์แรกนะครับรู้สึกได้เลยว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยกลิ่นลดลงแล้วก็รู้สึกสะอาดมากขึ้นอาการคันลดลงครับเชื้อราก็คือไม่พบแล้วดีขึ้นมากๆอยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นสายออกกำลังกายอย่างผมหรือว่าคนที่เหงื่อมากแล้วมีอาการคันเนี่ยครับมันใช้ได้ผลจริงๆผมลองใช้แล้วเห็นผลชัดมากๆสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมแนะนำเลยครับโฟมมูสตัวนี้คือเขาช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับจุดซ่อนเร้นได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการคันเชื้อรากลิ่นเขาช่วยได้จริงๆเนื่องจากว่าเขามีคุณสมบัติพิเศษนะครับที่จะช่วยลดอาการต่างๆพวกนี้เพราะว่ามีสารสกัดจากธรรมชาติสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อไปได้เลยนะครับที่เพจ Pure Nature นะครับจะมีแอดมินให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับ